ครับก็กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็มาส่งเรือที่ จังหวัด กำแพงเพชรนะครับ เป็นเรือขนาด 6 เมตรนะครับ เสริมกาบสูงนะครับ ผม ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นเรือ 6 เมตรท้ายตัดนะครับ เป็นเรือสำหรับบรรทุกนะครับ นะท่านใดที่สนใจเรือสแตนเลสไว้ใช้งานนะครับ ก็โทรศัพท์สอบถามกันมาได้นะครับซื้อไม่ซื้อไม่ว่านะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0817744693 นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวขอเอาเรือลงนะครับส่งลูกค้านะครับผม เป็นบ้านของ ยูทูบเบอร์นะครับ ชื่อว่าเบิร์ตบ้านนานะครับเข้าไปกด ดูกด Subscribe กันได้นะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ